สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่แป้งและเพื่อนๆ มาอยู่กันในเกม Among Us นั่นเอง
เออเออ
มองอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ครั้งนี้นะคะ เราได้ไปเห็นคลิปของฝรั่งค่ะที่ชื่อว่าช่องวานอสนะ เขาได้ทำเกมให้มันกลายเป็นสีขาวดำและทุกคนคิดดู เราไม่สามารถแยกสีได้เลยนะคะ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นสีเทา เวลาเราคุยกันเนี่ยเราควรจะคุยแบบเทาอ่อนกำลังมาฆ่าแล้วนะ ฉันอยู่กับเทาเข้ม เทาเข้มกี่เปอร์เซ็นต์ เทาอ่อนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่ากฎกติกาของเกมนี้คือทุกคนจะต้อง
เฮ้ยมันมีคิ้ว
เฮ้ยใครมีคิ้ว
เฮ้ยใครมีคิ้วอะ
เอาคิ้วออก
เอาคิ้วออก
เอาคิ้วออกเลย ถ้าแกไม่เอาคิ้วออก ฉันจะจับตามองแก ฉันมองเห็นนะว่าคนนี้ คนนี้ที่มีตัวไอห่างๆ ฉันเห็นอยู่ และกติกาของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเราจะตั้งชื่อเป็นตัว L นะคะ L เล็กกับ I ใหญ่นะคะ มันจะได้เป็นขีดๆแบบนี้ เรียงกันแล้วแต่นะ
อืม
แป้งเอาให้เพื่อนๆเนี่ยผสมกันประมาณ สิบ ตัวอักษรนะคะเพื่อที่จะให้มัน
ใช่ครับ
ชื่อบาร์โค้ด
ไม่ซ้ำกัน เออ โอเค งั้นถ้าเพื่อนๆ
ใครมีจุกแล้วมั้งน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมแล้วก็เรามาปวดตับกันดีกว่าว่าเราจะสามารถหาตัวฆาตกรได้ไหม ถ้าเราใช้สีเทาแบบนี้ <laughs>
อืมผมปวดตับอยู่แล้วอะครับ
จริงๆ
อ๋อเหรอ ปวด อ๋อ คุณเป็นตับอักเสบ
อ่ะ
อย่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่น เอาทุกคน พร้อมแล้ว let's go
ไปครับ
เย้
เอ้ย
เย้
พร้อมจะลุยไม่นานแล้ว
คุณเธอมันช่าง
คริวเมด ผมนี่ก่อนเลย ดาวน์โหลดก่อนครับ ห้องประชุมมันคนเยอะต้องรีบก่อน รีบทำอะไรที่มันช้าๆนะฮะ โอเคเรามีห้อง MedBay เป็นสแกนตัวอ่ะแอดมิน อัพโหลดอีก ไอห้องนี้มีสองคนไปสามคนเว้ยอุ้ย ออกซิเจนเหรอครับโอ้แล้วยี่สิบวิ มันเร็วมากนะ โอเค รูดการ์ดครับผม โอ้เซ็งการรูดการ์ดมากเลย
อ้าว
ใครบึ้มครับ
ผมเจอศพ
เจอ
ที่ไหน
ตรงไหนครับ
ผมเป็น
ครับ
ไอ ห้องเลี้ยวขวา แล้วไอ ห้อง โอ ทู ป่ะ เออ
ห้องขวาล่างเหรอ
ไอขวาขวาต้นๆเลยไอที่มันตรงข้ามกับห้อง ที่เหมือนขับยานอ่ะ
มันมี ถ้าทางขวาไปอ่ะมันจะเป็นห้องบังคับการ
อ๋อห้องออกซิเจนออกซิเจนโอ ทูโอทู
เออเออเออแต่ตรงข้ามห้องนั้นน่ะใช่
ใช่ไหม
โอ ทู ป่ะ
อ่าห้องโอทูครับ
อ่าใช่ใช่ค่ะห้อง
เออห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ
ขวา
โอทูที่เป็นต้นไม้
ขวาหรือซ้ายนะ
ขวา หมายถึงว่าจากจากห้องประชุมอ่ะลงออกขวามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายวกแรกเลยอ่ะไอห้อง
อ่า
อ่าอ่า
โอทูอ่ะ
อ่าห้องโอทู
อ๋อ
พอดีผมไม่อยู่ผมอยู่ตรงนี้ห้อง
เออ
store ครับ
แต่ว่า
ไกล
หนูอยู่ห้องเติมน้ำมันค่ะ
ก่อน อ่ะแต่ผมไม่
ตรงลงมาจาก cafeteria หนึ่งอัน
คืองี้เมื่อกี้ตอนผม ก่อนมาเจอศพอ่ะ
อ่ะ
อืม
อ่า
ผมผมเดินเข้าไปทำ quest ในห้องบังคับการ มีคนเดินสวนผมออกไปเป็นขาวเอ้ยเป็นเทาเทาอ่อน
อ่า สิกี่เปอร์เซ็นต์
เทาอ่อนกี่เปอร์เซ็นต์
เอาอ่อนสามตัว
อ่ะ
คือถ้าเทาอ่อนเนี่ยโม่ด้วยนะ
มีมีออก นะเทาอ่อนสาม
ใช่ผม
โม่ด้วยนะ
ระดับพี่โม
อ่ะ
ระดับหนึ่งสองสาม
มา เอางี้สีเหมือนผมอ่ะ
เอางี้
แล้วพี่โมคนไหนอ่ะ
ผมคือ
เอางี้
พี่โมคนไหน
โทรโข่ง
อ๋อ
โม่
ผมคือโทร
พี่โมคนโหวต
report ไง
โข่ง
เอางี้โม่โม่บอกมาว่าชื่อมีขีดกี่ขีด
เออ
มันมันสิบขีดเท่ากันไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
ใช่พี่
อ๋อใช่สิบขีดเท่ากัน
อ่ะคือนั่นแหละแต่ว่าคนตายอ่ะมันเป็นเทาเข้ม
อ่า
อ่า
อ่ะฮะ
อ่าฮะ
ไอคนเดินออกมันเป็นเทาเทาอ่อน
อ่า
ก็เลยคิดว่าสสันนิษฐานว่า สีเทาอ่อนคือฆาตกร
อ่า
ฆาตกรคือหนึ่งในสาม
แล้วน่าจะมุดท่อไปครับเพราะว่าตรงคือแบบผมมันเดินสวนผมไปแป๊บเดียวผมทำ quest ตรงนั้นเสร็จผมเดินออกมาผมเจอศพเลยแป๊บเดียว
เฮ้ยผมรู้
อืม
ผมรู้สาเหตุแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้หนูมีเอ่อหนูมีอีกอย่างหนึ่งค่ะคือหนูเห็นเทาอ่อนคนหนึ่ง
ครับ
ที่ไปแบบ ดึงขยะอะค่ะแต่ว่ามันไม่มีขยะออกไปซึ่งหนูคิดว่าเขาเป็นฆาตกร
ไม่ใช่ไอ้นั่นอ่ะพี่เองถ้าอยู่ข้างล่างไอ้ห้องน้ำมันอ่ะพี่ดึง
ไม่ใช่ห้องน้ำมัน ห้องบนตรง cafeteria
อ้าว
อ้าว
แล้วพี่
อ้าว
อ่ะ
โมคนไหนต้องโหวตแล้วพี่เก้าวิ
ผมผม
ไม่แต่แต่หนูว่าหนูไม่ชัวร์เพราะว่า
ผมโหวตเขาอ่อน สักคนหนึ่งอ่ะ
หนูกลัวเหมือนกันหนูก็เป็นเทาอ่อนอย่าโหวตมั่ว
อ้าว
อย่าโหวต
ไม่ใช่ ผมกลัวโหวตตัวเองมากเลยว่าผมก็เทาอ่อน
อย่าโหวตมั่วหนูก็เทาอ่อน
ผมก็งง
เฮ้ย แป้งกับตะกิดว่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยแป้งตะกิดชาโม่ว่ะแกงเท่าอ่อน
ปวดหัวนะหนูปวดหัว
ใช่ใช่ใช่ผมเหรอวะ
เอาเอาว่ะ
ไม่ไม่หนู
เอายังไง
ไม่รู้ว่ะ
หนูงงมากว่าเทาของหนูคือเทาของทุกคนหรือเปล่า
เอาตก
ปิดไหมครับปิดไหม
มาต้องมารูดการ์ดทะเลาะไอ้เครื่องนี่ทุกรอบเลยว่ะ เร็วไปยังไง ไปครับนี่ใครฮะ เดี๋ยวผมมีเครื่องอ่า quest สแกนตัวด้วยครับเราจะได้รู้ว่าเราปลอดภัย task ทำไมหายครับ ไหนวะเนี่ยอันนี้โอเค เรามีขี้ยิงปืนด้วยฮะ weapon weapon room weapon room อุ้ยประตูปิดชิบหายละ เปิดยังไง เปิดดีวะ เปิดดีครับเออ หันนั่น
เอ้าเท้าอ่อน
เฮ้ยผม
ผม
ตายครับ
เห็นผมเห็นนะ
ผมเจอ ผมเจอศพอีกแล้ว
ใครสีอะไร
เฮ้ย
ชาโม่เจอบ่อยจังอะ
อยู่ตรงไหนครับ
เออวะ
คืออ่าเมื่อกี้ถ้าคุณจำได้อะในห้องแอดมินอ่ะมีคนอยู่ใช่ป่ะ
อ่า
นิดนึงตอนแรกผมมาอยู่กับใครไม่รู้ เขาน่าจะรูดบัตรอยู่แล้วผมก็รูดบัตรต่อจากเขา
อืม
อ่า
อ่าแล้วสักพักอะมันก็มีอีกแก๊งหนึ่งอะเดินเข้าห้องแอดมินมาถูกป่ะ
ครับผม
ใช่หนู
น่า น่าจะ
อ่า
เห็น
เป็นแก๊ง แก๊งจากห้องไฟไฟฟ้าหรือเปล่า
อ่าอ่าอันนี้อันนี้คือเหตุการณ์จากผมนะแล้วก็พอผมเสร็จจากตรงนั้นผมลงมาเทขยะห้องข้างล่างสุด
อ่ะฮะ
แล้วแล้วประตูมันปิด
อ่าอ่างั้นผมเห็นชาโม่อ่าผมเออ
ประตูมันปิด
อ่าใช่
นั่นแหละประตูปิด
อ่ะพอประตูเปิดปั๊บผมเจอศพศพอยู่ตรงทางเดินระหว่างห้องประชุมแรกอันแรกเลยอันล่างเลย
ผมก็เดินออกมา อ๋องั้นผมไม่เจอ
ฟังผมฟังผม
อ่า
มีสมีสีเข้มสองตัวที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกันเพราะว่าผมดูมอนิเตอร์อยู่แล้วเห็นสองตัวเนี้ย รวมกันหัว
เดินด้วยกัน
เออ
เดินด้วยกันด้วย
ดังนั้น เข้มไหนสักเข้มหนึ่งอ่ะอ่ะผมโหวตก่อน
แล้วเข้มห้าเข้มไปแล้วนะ
เออ
พี่โหวตเข้มไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเข้มไหน
โหวตคนเข้มสุดนะพี่คนที่
อ้าว
คน
สาม
ไหนอ่ะ
โหวตเข้มไหนเนี่ย
เข้มมันเข้มแค่ไหนอะป๊อปมันเข้มมันมีเข้มสุดอยู่คนหนึ่งใช่ไหม
เข้มแค่ไหน
มันก็น่าจะเข้มเข้มหน่อย
อ่าไม่รู้ผมผมโหวตเข้มแล้วเหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่าเข้มไหนเหมือนกัน
เออ
เอาไม่รู้อ่ะ
เราเราต้องโอดแล้วเพราะว่า
นั่นแหละ
เอาแล้วใครตายเนี่ยไม่รู้
เอาเอา ใครตายวะ
ตายก็ไม่รู้ตัวนี้
ผมเฮ้ยโหวตผมมะเนี่ย
แล้วคือก็ไม่รู้ว่าบทบทตัวเองมาด้วย
ผมมะเนี่ย
ใครวะ
ใครตายอ่ะ
เออแล้วมันไม่บอกด้วยใช่ป่ะว่าเป็นไอ้นี่ไหม
ไม่บอก
ใช่
อ้าว
เอาใครตาย
โอ้โห
ใครตายวะ jubjangch
ชิบหายละ ออกซิเจน หกเก้าหนึ่งสี่เก้าครับเรียบร้อย ไปฮาฟ คือตอนนี้ถ้าฆาตกรสองคนเนี่ย เราจะไม่ปลอดภัยนะเว้ย เฮ้ย อยากให้มีคนมาดูด้วยอ่ะมันจะแบบ รู้สึกปลอดภัย โอ้โห
เฮ้ยผมเห็นผมเห็นฆาตกรไว้แต่แต่ผมไม่รู้มันเป็นใคร
เฮ้ย มันสีอะไรสีอะไร
มันอุกอาจมาก
มันอุกอาจมากแล้วผมไม่รู้มันเป็นใครอ่ะ
สีอะไรอ่ะ
มันเป็น
สีอะไรคะ
ไม่เทาไง
คุณเห็นมันทำอะไรล่ะมันมุดท่อเหรอหรือมันฆ่า
เทาอ่อนเทาเข้ม
มันฆ่าฆ่าคน
แล้วมันอ่อนหรือ
มันตายอยู่ห้องไหน
แก
เข้ม
พี่
ในในห้องไฟ
เห็นมันให้ขนมกันกินมั้ง
อยู่ในห้องไฟอยู่ในห้องไฟไว้ผมกำลังเดินขึ้นไปเช็คไงเพราะว่ามันเป็นห้องเชือดห้องนั้นน่ะ
อ่า
เออผมก็เลยเดินเข้าไปเช็คไปเจอเอ้ามันเดินสวนกับผมมาผมไปเจอศพปุ๊บมันก็เดินตามผมมามันมันไปยืนจ้องผมเลย
ไม่ ถ้าทฤษฎีชาโม่ที่บอกว่าชาโม่เห็นเทาอ่อนเดินสวนไปซึ่งตอนซึ่งตอนนี้เทาอ่อนเหลืออยู่สองตัว
ผมว่าเทาเทาเทาอ่อนนี้
เทาอ่อนตัวหนึ่งอะผม
เฮ้ย
<laughs> ผมไม่รู้เทาอ่อน
เออแล้วเทาเทาเทาอ่อนตัวหนึ่งคือชาโม่
ไม่ใช่เข้าอ่อน
ไหนอะ
อ่ะไม่รู้ไง
เออ ไม่ใช่แต่ว่าไอตัวเข้มอ่ะมันเป็นคนฆ่าที่ผมเห็นน่ะ
ใช่ใช่ผมก็เห็น
ก็อาจคนร้ายอาจจะมี
ก็ ไอตัวเข้มค่ะก็เมื่อกี้โหวตไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ไง
เฮ้ยถ้าเราโหวตผิดนี่คือแพ้นะ
อ่าสอง
ตัว
ไม่แต่แต่ไอเทาเข้มเนี่ยสองตัวคือใคร ใครคือใครบ้างพี่ตอบก่อน
นั่นแหละไม่รู้สักคนหนึ่ง
ผมว่าเข้มอ่อน
ฮะ
เข้มอ่อนคืออ่อนใช่ไหม
เฮ้ยตำตำแหน่งโหวตมันไม่เหมือน
เข้ม
ตัวอ่อน
เดิมด้วยนั้นเนี่ย
ใช่มันสลับ
ตัวอ่อนเหรอ
เออ
อ่อนซ้ายหรือ
เข้ม
ตำแหน่ง
อ่อนขวาพี่กิตเอาดีๆคุณน่ะคุณน่ะเป็นคนเห็น
กูตายเอาไงเนี่ย
เอางี้อ่อน
คุณต้องบอกว่าอ่อนซ้ายหรืออ่อนขวา
อ่อน
มันมันห้องมืด
อ่อนซ้ายคือผมอ่อนซ้ายคือผมผมยังไม่ได้โหวต
เอางั้น งั้นตอนเนี้ยไอ้แป้งเงียบไอ้แป้งตายแล้วดิ
เข้มเข้ม
ไอไออ่อน
เข้มอ่อน
ไออ่อนขาไออ่อนขวาแน่เลยผมโหวตมันก่อน
อ่อนอ่อน
ผม
เฮ้ยอ่อน
ขวาเหรอ
ไม่รู้
ขวามันผมผมไม่ได้
เอา
อ้าว
เอาไม่รู้เอา
เออไอ้เหี้ยใครวะหน้า
เอ้านั่นใครอ่ะพี่ซัมโมเปล่า
เออไม่ใช่ไม่ใช่ผมหรือหรือเปล่าวะ
เอ้า คุณโหวตผม
แล้วใครวะ
อ้าว
ทำไม
แล้วใครอ่ะ
เอายังไงอะ
เอ้าใครตายอ่ะ
เอาใครตายไม่ตาย
ผมจะรู้ก็ต่อเมื่อมันเข้ามาแล้วผมเป็นผีเอาผม
เอ้า
เอ้า
ยังอยู่
แสดงว่าเหลือหนึ่งคน มาผมสแกนโชว์
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อะไรวะ
เราไม่ต้องทำ quest กันแล้วเราโหวตเลย
เฮ้ยทุเรศคุณไม่มีหลักการเลย
ไม่ผมถามก่อนเมื่อกี้ใครอยู่ห้องพยาบาล
ไม่ใช่ผม
แจง
งั้นแจงพี่สแกนอยู่
ใช่พี่ไม้สแกนแต่พี่ไม้คือตัวไหน
พี่เข้มสุดเลยตอนเนี้ย
ไอ้มันก็เข้มเท่ากันสองตัวข้างบน
พี่อยู่ขวาบนนะ
แต่เมื่อกี้แจงอะอยู่กับพี่ไม้
พี่รู้แล้วว่าพี่อยู่ตัวไหนพี่อยู่ขวาบนใช่ป่าวะใช่มั้ง พี่อยู่ขวาบน พี่น่าจะอยู่ขวาบนตอนเนี้ย
ผมเป็นคนโหวตผมเป็นคนโหวตผมมีลำโพง
เอาดีๆ ไม่แล้วคุณคืออยู่ดีๆคุณมาบอกให้ทุกคนแบบว่าโหวต
พี่น่า
โหวตเหมือนกันคืออะไรให้โหวตอย่างเดียวคืออะไรคุณจะมาจี้มั่วไม่ได้นะพี่โม่คือคุณหลักการคุณไม่มีเลยอะ
เราต้องโหวต เราต้อง เราต้องโหวตไอ้เข้มออกสักคนหนึ่ง
ไม่เอา
ผมอยู่ขวาบนผมอยู่ขวาบน
พี่กิตโหวตใคร
พี่บทเข้มแต่พี่ไม่รู้ว่าเข้มไหน
ผมว่าผมอะตัวขวาบน แล้วผมสแกนอยู่
เฮ้ยคุณจะมาโหวตมั่วไม่ได้นะ แต่เมื่อกี้แจงอะอยู่กับพี่ไม้แจงอยู่กับพี่ไม้
คุณเข้มสุดเหรอ แล้วไม้สแกน
แล้วผมจ
jubjangch เห็น
เออ
ใช่
อ่ะงั้นกูโหวต
แล้ว
jubjangch
แล้วจุ๊บแจง
ทำไม
ขวาล่าง
ตัวไหน
ต้องโหวตแจงอะ
ไม่ ไม่รู้
แจงไม่ได้เป็นกลัวพี่โมนั่นแหละเป็นพี่ไม้โหวตพี่โมกลัวพี่โมเป็น
ไม่ได้เป็น
ไม่งั้นถ้าพี่โมไม่ได้เป็นพี่โมคงไม่ต้องมานั่งให้คนอื่นแบบว่ามานั่งโหวตคนอื่นหรอก
ผมไม่ได้เป็น
แจงอยู่กับพี่ไม้จะเป็นได้ยังไงวะไม่งั้นแจงก็ฆ่าไปแล้ว
กูปวดหัว
คุณ
ดิ
คุณติดครูดาวอ่ะคุณเนียนเปล่า
คุณไม่มีหลักการอะ ผมไม่ได้เป็นคุณเชื่อผมดิผมไม่ได้เป็น
ไม่งั้นก็ตะกิดเป็น
อะยังไง
ำโอ้ผมคนคนบริสุทธิ์ครับผม
ไม่รู้อ่ะคือตอนนี้ถ้าพี่ไม้ไปโหวตพี่โมกูก็ตายอ่ะ
เอายังไง
ไม่รู้อ่ะแต่แต่ผมจำได้ว่าคนข้าม เทาเข้มอ่ะแต่ผมไม่รู้เข้มขนาดไหนว่าเข้มอ่อน
คือคุณโหวตเท้าเข้มออกไปหลายตัวแล้วคือเท้าเข้มมีห้าตัวแล้วคือ
มันโหวตผิดไม่ได้แล้วไงเอ้ยมันโหวตผิดได้นี่หว่า
แล้วมันไม่ได้นะเว้ยพี่แจงไม่ได้เป็น
เอายังไง
คือถ้าโหวตพี่โมก็คือเสมออะเพราะว่าพี่กิจแม่งโหวตใครโหวตแจงเหรอ
น่าใช่แจงป่าวะ
เฮ้ยพี่ใจแจงไม่ได้เป็น
โอ้ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
แจงไม่ได้เป็นพี่ไม้โหวตพี่โมไอตัวขาวอะไม่งั้นแจงตายนะเว้ย
โอ้โห
เฮ้ย
พี่เลว
อะไรวะเนี่ย
เราแพ้แน่เลย
ปวดหัว
เราโดนมันฆ่าแล้ว
ไอ้เชี่ยออกซิเจนอีกนะ โอ้โห สี่เก้าแปดหนึ่งเก้า ชิบหายแล้วยังไงเนี่ย เอ่อ บีบตรงกลางกับไม่บีบ เฮ้ยลงมาผมดิ สแกนให้ดูเลยอะ มา
ไม่รู้ผมบอก jubjangch ผมผมเชื่อในตัวผม
อ่ะงั้นงั้น
แจงเชื่อพี่ไหมพี่กิจเป็นเชื่อแจงดิหวะ คือแจงอ่ะไม่ได้อยู่
นี่ตะกิด ตะกิดแจง
เอ้าโอ้โหพี่ไม้
ตะกิดแจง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 
เฮ้ย มึงนับนิ้วมึงมึงนับนิ้วเหรอเนี่ย
คือจริงๆโอ้โหอะไรวะคือตอนที่เขาฆ่ากันนี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยอ่ะ
สรุปตาไม้เป็นนี่ฮา
เป็นอะไร
เฮ้ยตาไม้แต่ตาไม้มึงต้องสแกนน่ะ
เออผมสแกนตุ๊สแกนกรรมให้คุณดูเนี่ย
เออพี่ไม้สแกนแล้วสองรอบด้วย
ไปผม
อืม
หัวก้อยมาละ
โอ้ย โอ้โหก็
โอ้โหพี่ไม้ทำไมทำไมต้องบอกว่าแจงเป็นหวะ
ใช่ปะล่ะ
คือคุณไม่เชื่อผมอะคุณแพ้ไปเลยปะ
แง่ วิกตอรี่
<laughs> ถูกปะ
บอกแล้ว